Wait a minute, Mister Postman. Wait, wait, Mister Postman. Please, Mister Postman.
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับรายการ Notebook แปดแปดแปด on ที วี ค่ะ ในช่วงไขข้อข้องใจต่างๆนะคะ วันนี้นัตตี้มีคำถามจากเว็บบอร์ดของเว็บไซต์ notebook แปดแปดแปด ดอท คอม มาถามพี่เบลด้วยค่ะ พี่เบลคะถ้าหากว่าเมาส์ที่เราใช้งานอยู่นั้น จู่ๆเนี่ยเกิดดื้อดันไม่ยอมทำงานขึ้นมาเนี่ยเราก็มีความจำเป็นบวกกับหาหาซื้อเมาส์ได้แถวๆนั้นเนี่ยเรามีวิธีการไหนบ้างคะที่จะทำให้โน้ตบุ๊กของเราเนี่ยใช้งานต่อไปได้อะค่ะ
อือหือคำถามนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำถามที่ ยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนอาจจะเคยเจอกันมาหมดแล้วนะครับ
อืมค่ะ
โดยถ้าเกิดใครที่เจอปัญหาอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีคำตอบมาฝากด้วย น้องนัตตี้รู้ไหมครับว่าคีย์บอร์ดเนี่ย สามารถใช้งานแทนเมาส์ได้ด้วยนะครับ
โอ้จริงเหรอคะพี่เบลแล้วนัตตี้ต้องทำยังไงบ้างคะถึงถึงจะสามารถใช้คีย์บอร์ดแทนเมาส์ได้อะค่ะดูมันไม่น่าเป็นไปได้อะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราพบปัญหานี้เนี่ยเราต้องอย่าตระหนกตกใจไปครับ
ค่ะ
ครับ ต้องรีบ save งานที่เราทำค้างอยู่ขณะนั้นนะครับเพื่ออาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
อืม อืม
จากนั้นนะครับ หากเราต้องการจะใช้แทนเมาส์จริงๆเนี่ยให้เราไปที่เมนู Start นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Control Panel
By leaving me a card or a letter.
จากนั้นก็ไปที่หัวข้อของ Accessibility Options นะครับ
Oh yeah. There's a letter in your bag.
เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแท็บต่างๆมากมาย ให้เราคลิกไปที่แท็บของ Mouse นะครับ แล้วก็ทำติ๊กเครื่องหมายถูกไปที่คำว่า use mouse key นะครับ แล้วก็มาต่อที่
ค่ะ
setting พอเข้ามาถึงหน้าต่าง setting แล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่กรอบของ keyboard shortcut นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ช่อง use shortcut จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ เท่านี้เนี่ยเราก็จะใช้คีย์บอร์ดแทนเมาส์ในยามฉุกเฉินได้แล้วครับ
อืมค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราเนี่ยทัชตัว touchpad ของเราเนี่ยเกิดเสียขึ้นมานะคะแล้วเราสาไม่สามารถว่าบังคับให้ลูกศรเลื่อนไปมาได้อะค่ะนัตตี้ขอแอบถามปัญหานิดนึงเผื่อว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะ touchpad เสียพร้อมกับเมาส์ขึ้นมาค่ะ
อืมเรื่องนี้ก็ไม่ยากครับ ก็หลังจากที่เราไปเปิด option นั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไปกดที่ปุ่ม Alternate แล้วก็ Shift ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับแล้วกดปุ่ม
อืมค่ะ
Num Lock สำหรับตัวโน้ตบุ๊กเองเนี่ยต้องเปิด Num Lock ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะหลังจากเรากด shortcut ที่ผมบอกไปแล้ว เราก็จะสามารถใช้คีย์ที่เป็นเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยในการขยับให้เฉียงขึ้นซ้ายขวาอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็หากเราต้องการจะคลิกเนี่ยก็กดไปที่เลขห้า
อืม
ง่ายๆเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมแล้วครับ
จริงเหรอคะพี่เบลแล้วถ้าเราสมมติเราคลิกสองทีอะคะแล้วเราจะคลิกขวาค่ะเราคลิกซ้ายถ้าสมมติว่าเลขมันไม่ขึ้นนะคะแล้วลูกศรถ้ามันเป็นเฉียงมันจะยังไงคะเนี่ย
โอ้ถ้างั้นคุณผู้ชมครับ ผมว่าช่วงตอบปัญหาไขข้อข้องใจเนี่ย เราไปพักกันดีกว่านะครับ
แต่แต่เดี๋ยวพี่เบลคะแล้วมันต้องต้องทำยังไงคะเนี่ยคือถ้าสมมติว่าลูกศรมันเอียงหรือว่าอะไรมันนัตตี้ชักงงแล้วนะ
Why don't you check and see one more time for me? You gotta wait.